พี่แมนแล้วมีข่าวว่าเราอ่ะเป็นศึกหยินหยางระหว่างพี่แมนกับต้นหอมเพื่อแย่ง
โอ้ยตายแล้วมีข่าวชู้สาว
กับแย่งบอยปกรณ์
โอ้ยตายแล้วดราม่ามาก
ยังไงพี่แมนเรา
บอยปกรณ์คุณหล่อมากสินะ มากเลยนะไอ้หนวดเนี่ย
เออ
หน้าได้หน้าแย่งกันเหลือเกิน
อาชี้แจงเลยค่ะพี่แมน
คนสวยอย่างเราจะไปแย่ง
เออ
จะบ้ากันหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
คือหนึ่งนะ เรื่องเรากับบอยปกรณ์เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่อะไรมันก็เป็นเรื่องขำๆแซวๆอำๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเอาเราไปแบบเป็นตัวละครอีกอันนึงของบอยแล้วก็ต้นหอมหรืออะไรคือเราก็ติดตามข่าวเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แต่ว่าก็ไม่คิดนะว่าตัวเองจะต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอีกตายแล้วนี่เดี๋ยวถ้าบอยปกรณ์มีข่าวใครอีกจะมาถามอีกวะเนี่ย
ต้องโดนอีกแหละพี่แมน
หรอหูสวยมากอะสวยมาก
แล้ วจะโดนโยงไปเกาเหลากับต้นหอมอะไรอย่างงี้
จ้ะ บ้าแล้วจะบ้าหรือเปล่าไม่เรา
ได้เจอกันบ้างไหมคะพี่
ไม่ค่อยนะคือเจอกันแบบว่าเจอได้ตามงานเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้บอกโอ้เกาหลงเกาเหลาไม่มี
คือส่วนตัวก็ไม่ได้
ไม่ได้โอ้ยอย่าไปอย่างนั้น
แล้วเจอ
ผักชีไม่มีอะไรกับต้นหอม
แล้วเจอตาม
จ้ะ
<laughs> แล้วเจอตามงานนี่คุยกันปกติไหมพี่
โอ้โหก็อยากเจอสิจะได้รู้ว่าเป็นยังไงกับบอยปกรณ์อยากรู้มัน
เออ
อ่า
ไม่อะไรหรอกนี่จะพูดจริงๆนะอย่าไปโยงอย่าไปเกี่ยวข้องอย่าไปนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีความไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขาไม่เกี่ยวข้องเลย
เราได้แอบไปถามบอยไหมเอ้ยตกลงยังไงเธอกับต้น
จะบ้าแล้วจะไปถามเขาทำไมเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเมื่อวานเจอก็ผ่านแวบไปแวบมาเจอมันเหงื่อซกทุกทีเลย
เออ ค่ะ
เขาก็เมื่อวานเขาก็เตะบอลด้วยร้องเพลงด้วยเลยเขาก็มาทักทายกันหลังเวทีเลยอะค่ะ
และ
เหมือนไม่มีอะไร
แล้วนี้ถ้าเกิดเจอกับพี่ต้นหอมนี่เราจะเมาส์กันเรื่องบอยไหมพี่เราจะปรึกษากันถามไหมว่า
ต้องเมานะเขาต้องนิด
ต้องเมาว่าอะไร
ผู้ชายคนนี้อะไร
นึง
ยังไงใช่ไหมพี่
ยังไง
เป็นว่าเป็นยังไงได้ข่าวว่าแซ่บอะไรอย่างเงี้ย จะถามว่าจริงหรือเปล่า
เพราะนางบอกเองไงเพราะบอยบอกเองว่าเขาแซ่บ
อ๋อรออุ้ย
ใช่
ได้
ต้องถามว่ายังไง
เออ
ได้มีการตีลังกาบ้างอะไรบ้าง